เหรอ ใช่ อ่ะแถมให้ก็ได้อ่ะไอเดียเอาไปเลยเอ้ยพี่ขอรูปช้างงั้นไอเดียเอารูปนี้
กระเด็น กระเด็น
ใครจะชนะอันเล็ก
ช้างหน่อย
หนึ่งสอง เย้ไอเดีย วันนี้เราจะมาเล่น pop it กันนะคะทุกคน เอ่มกติกาก็คือถ้าใครกดอันสุดท้ายนะสมมุติอันนี้เราอันนี้น้องใช่ไหมก็กดไปเรื่อยๆใช่ไหม ถ้าเหลืออันสุดท้ายอะสมมุติไอเดีย กดไอเดียก็แพ้นะคะทุกคนแช่ไปไปกันเลยอ่ะอันแรกอันนี้ก่อน
ไก่ตาตุน บิวไอ้ตา โตโต
เอาใหม่โอเค
สอง
อะไรอะไร
สิบห้า สอง สิบ ห้า
ฮะกดหมด
สี่ บิ
สนุกอยู่
ว เอาดิกาตุน
ไปไหนตรงนี้
ดิเจียมะม่วง มันตัว
เอ้ยแพ้แล้ว
นี้
ต่อไปอีกอันหนึ่งโอเค
ตัวนี้ แม่มัน
เรียกกดเสียเดียวแพ้แล้วเนี่ย เออ ต่อไปเรามาเล่นแบบแข่งกันถ้าใครกดแบบอันสุดท้าย เอ้ยไม่ใช่
เอาอันเดียวดีกว่า
สองอัน
เอารูปนกฮูก เออเจ็บ อันหนึ่งอัน
เดี๋ยวหนูพูดไป
ก่อน
มาใครกด
เฮ้ย
ถ้าใครแพ้คนนั้นก็ต้องให้ไป
ผมได้ดิ
นี่ด้วย
คือดีจ้าเลย
เออมาหนึ่งสอง
ได้อยู่
เสร็จแล้ว
แม่แม่
อ่ะต่อไปแบบเพิ่มขนาดมาหน่อยเอาแบบรูปหัวใจบ้าง เดี๋ยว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 ขอกลับด้านก่อน
หนูเอาไอ้ได้ชนะเลยอ่ะ
เดี๋ยวนะคะ นะ
หนูบอกว่าไม่อยากให้พี่ได้ชนะเลยอ่ะ
โอเคเดี๋ยวรอบที่สองเดี๋ยวพี่จะแบบ อันนี้ไง
ป๊อปอิดขาดอย่าป๊อปอิดขาด
ต่อไปอันเล็กอ้าวอันเล็กหายไปไหนอันนึงอ่ะอ๋อ
ป๊อปอิดขาด
มาต่อไปอันเล็กบ้างใครจะชนะอันเล็ก
เดี๋ยวค่อยเอาออก เอาช้างหน่อย
หนึ่งสอง เย้ไอเดีย เอาใหม่เอาใหม่
ไม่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 
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวพี่กลับด้านก่อนสิ
ไม่ ไม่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 ครับ
มา อันหนึ่งสอง
หนึ่ง
นะ
เย้ชนะ
ต่อไปแบบเพิ่มแบบ
หอมไหม
ลมแรงมากเลย
อุ้ย
ต่อไปแบบเพิ่มขนาดเป็นแบบ
ล่ม
เอ้ยไม่ใช่สีอย่างนี้ก่อนสิ นี่ก่อน
หัว
มาหนึ่งสอง
เอาใหม่เอาใหม่ เย่ชนะ
อ้าวโกงกันชัดๆเอาใหม่
เดี๋ยวเอาตรงไหนกัน
หนึ่งสองสาม เสร็จ เสร็จต่อไปพี่ชนะอีกแล้วเอา
อย่าอย่า
มาหนึ่ง
ไม่อยากให้พี่เอได้ชนะอ่ะอ่ะ
หนึ่งสอง ชนะ
ไม่อยากให้พี่เอนะ
อ่ะอีกรอบหนึ่งอ่ะเร็วหนึ่งสอง กดทีละสองอันก็ได้
ดูนะ
เห็นไหมชนะ ไม่เป็นไร
ชนะ
โอ้ยตกใจ ต่อไปแบบอันนี้บ้างแต่เดี๋ยวไม่มีเอาเป็น
เออเหมือนนี้
อันอันอะฮะไอเดีย
อะไรอีกแล้ว
ไอเดียไอเดียก็ชนะ
ไม่ได้จัด ไม่ได้
ไหนมาให้แม่ดูดิอะไร
จัด
ชนะแล้วเห็นไหมพี่บอกแล้ว
อะไรอะครับ
จัดอีกด้านหนึ่ง
พี่จะเอาอันเล็ก
อ๋อรู้แล้ว
อ๋อมันหมดแล้ว
อันนี้คุณหยุดได้แล้ว
ๆไม่ใช่เฮ้ละ
อ๋ออ๋อเห็นเห็น เอามา
ไอเดียลืมอันนี้พี่เห็นอันนี้ขอเพิ่ม เออเอา
เอา
อาจจะกดทำไมล่ะมันไม่มีปุ่ม ต่อไปเดี๋ยวเริ่มก่อน
เอาเพิ่ม เอา
อย่างน้อยก็ได้กลับมา ต่อไปใช่ไหม พี่ไม่มีขอเพิ่มแล้วนะ
ไม่จ๋า แต่เด้
อ่ะไอเดี๋ยวไม่ให้พี่กลับมา อยากได้อันเล็กอะอยากได้อันเล็กอะสองอันเลยอะ
นี่ดูเดี๋ยวมา
อ่ะ อ่ะ
แค่นี้เขต
เทสอันนี้คือเทสอันนี้เอาใหม่
ไม่ไม่
ใหม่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 หนึ่งสองอันนี้ เริ่มใหม่เลย
อันนี้
นี่ดีมากเลยอ่ะนี่สีเป็นสกอตเทป
จ๋า
เอาไอเดย์ไม่ได้เทรดให้พี่เลยนะ
ไอ อันนี้ของพี่ด้าครับ
เอาน้องจะเล่นอ่ะอ่ะ สองอัน เอาอันนี้ให้คิวมันไม่ใช่ของเธอแล้วเนี่ยมา
ใช่ไหม ไม่ไม่ไม่ให้พี่ได้ก่อน
หา
เอา อะ
อะไรเนี่ยอันเดียวเหรอ อ่ะแถมให้ก็ได้อ่ะไอเดียเอาไปเลยเอ้ยพี่ขอรูปช้างงั้นไอเดียเอารูปของพี่ไป
กระเด็น กระเด็น
อุ้ยน้องจะติดทำไม
เออจะไง
ติดทำไมติดทำไม
ติดไว้ติดทำไม
ต่อไป เราเอาของ
เอา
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 เอาเพิ่ม
เอาเพิ่ม เลย
เอ้ยไม่ใช่สิอันนี้ของพี่
อ่า
แล้วก็เทกลับมาสิ
เอว
เอาได้เท่ากันเอามา สองสาม สี่ ห้า หกอันค่ะไอเดียได้กี่อันนะ
สาม
เอ้ยเอ้ย
หนึ่งสอง
ห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ไหน
ห้า
ได้สิบอัน
ของไอเดียนะ
ไม่
หนึ่ง
ไม่สมมุติเรามาบวกกันนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ได้ตั้งสิบอันนะ
เมื่อกี้หนูห้าเมื่อกี้หนู
โอเค เอามารวมกัน รวมกัน อ๋อเรามาเล่นแบบเล่นอะไรก็ได้ที่เรา
เแม่จ๋า
อ๋อ
ไปอยู่นะ
สำหรับคลิป
แม่จ๋าไปอยู่นะ
ก่อนนะคะ
ไป
บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ
จะได้ จะไป จะไป น้ำไป ไปจะไปด้วย
ไปแล้วหมามันไปแล้ว และเราก็เอา
จะไปแล้ว